นนทบุรี สวัสดีครับ พบกับการสอนฟุตบอล ของโค้ชอับดุล คลิปนี้ผมขอบอกว่าคลิปคุณภาพใครที่พลาด ใครที่อยากเรียนฟุตบอลด้วยตัวเอง หรืออยากเป็นโค้ชต้องดูเลยครับคลิปนี้ วิธีการของโค้ชอับดุลดีมากๆ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า combination play อับดุลให้บอกว่าให้หัวข้อว่า combination finish for striker and midfield ก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างกองกลางและกับกองหน้านะครับ เรียกว่า combination play ดูการซ้อมไปครับ ผมอยากบอก คุณพ่อคุณแม่ของ ยู สิบหก นะครับ ไม่ต้องห่วงลูกๆเลยถ้าได้อยู่กับโค้ชอับดุลนนทบุรียูไนเต็ดครับ ทุกคน จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแน่นอน เพราะว่าอับดุล ปรัชญาคือพัฒนาทุกคน ที่อยู่ในอะคาเดมี่นนทบุรีครับ นี่ก็ หัวข้อนี้ก็สำคัญมากๆครับ ในช่วง ฤดูฝนการซ้อมเกมรับหน้าฝนกองหลัง ต้องทำอย่างไร ไม่ให้บอลกระชอกกระเด็นกระดอนกระโดกกระเดกกระเด้งกระด้น เข้าทางคู่ต่อสู้ ก็นี่ เป็นการซ้อมที่ เข้ากับ เขาเรียกว่า ปัจจุบัน ดีมากๆ
โอเค up นอนนอนผมอยากเห็นนอนนอนผมขยับมาแน่ต้องนอน รถกิโล โอเค โอเค up เยี่ยมโอ้แม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เร็วเร็วแอะข้างบนข้างบนกระดกกระดก up Good Again up เร็ว นอน นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว up โอเคลุกมอง up ขึ้นมา up กระดกโอ้ยยืนประตูตัวเอง โอเค up มา ขึ้น โอเค โอเคแอบจับบอลจับมือ โอเคแอบต้องโยนบอลเบาๆผมต้องกระดกมองออกบอล เข้าใจไหมสแน็คมาสแน็คมา ผมขึ้นมองแอบจับบอล โอเคผมแพ้เนี่ยอะไร
เคล็ดลับนะครับเคล็ดไม่ลับเลยผมจะบอกว่าวิธีการของ สอนของโค้ชอับดุลก็คือ ซ้อมแล้ว ไม่ใช่ว่า ต้องดูด้วยว่านักฟุตบอล ของเขาลูกศิษย์ของเขาทำได้คล่องหรือยัง ถ้ายังไม่ได้คล่อง เขาทำใหม่ครับหมดเวลาวันนี้ พรุ่งนี้มาเพิ่มเติมใหม่ ในส่วนที่ ลูกศิษย์ นักเรียน นักเตะของเขายังทำไม่คล่อง นี่ก็มาที่ combination play อีก เพื่อที่จะให้คล่อง การซ้อมมันไม่เคยพอครับเหมือนกับทักษะเบสิกไม่เคยไม่เคยพอ ดังนั้นต้องซ้อมแล้วซ้อมอีก นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะนำ นำนักเตะ ให้เก่งแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จ ในอนาคตของทีม ขอบคุณ คลิปดีๆขอบคุณการถ่ายที่ดี น่าจะเป็นพี่นพ ขอบคุณการสอนที่ดีของโค้ชอับดุลขอบคุณนนทบุรียูไนเต็ดขอบคุณ มาเฮอขอบคุณโรเบิร์ต นะครับขอบคุณโค้ช ขอบคุณผู้จัดการทีม พี่โจ อาจารย์ แล้วก็โค้ช ชุดใหญ่ อาจารย์พยงขุนเนน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมผมตื่นเต้นกับนนทบุรีในฤดูกาลนี้ แล้วเจอกันครับมีคลิปดีๆแบบนี้ยังมีต่อนะครับผมทำได้ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีต่ออีก ที่ที่ที่โค้ชถ่ายมาให้ ขอบคุณที่ติดตามกันครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ยู สิบหก ด้วย ที่ชอบ กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเร็วๆนี้
Champion is written in our D N A. Draped in gold today, not a chance for fate. Champion is written in our D N A.